นี่นี่น้องนัดเองครับพี่
ครับนัด
นัดขอถามทัศนคติที่พี่ดูบอลนัดเนี้ยครับพี่ นัดชิง เอฟ เอ ครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พี่โฟนมองว่ายังไงครับพี่ผลออกมาจะเป็นยังไงครับผม
ไอเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงเพราะว่าทุกอย่างแมนยูมันเป็นรองแมนซิตี้สุดกู่อยู่แล้วเป็นรองชนิดที่ว่าถ้าเปรียบเทียบเหมือนอเวนเจอร์ครับคุณเคยดูไหมไอที่ธานอสเจอกับเหล่าอเวนเจอร์สิบสี่ล้านวิธีมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นที่จะสามารถปราบธานอสได้
อืม
นั่นหมายความว่าแมนซิตี้แม่งเก่งชิบหายเก่งโคตรๆแต่จะบอกว่าไอ้เก่งๆอย่างเงี้ยเก่งอย่างเงี้ยแต่กูจะตบไปกิ้งเลย
นี่มันต้องอย่างนี้ กูสะใจเหรอ
คุณเคยจำได้ไหม คุณจำได้ไหมฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ตอนนั้นอาร์เซนอลเป็นทีมที่ไร้พ่ายไร้เทียมทานสุดๆ อองรี ลุงเบิร์ก เดนิสเบิร์กแคมป์อ่ากิเวโตซิลวา วิเอรา ปีแรสโอ้โห แต่ละคนเทพมากปีนั้น ไร้พ่าย เขาไม่แพ้เลยตลอดฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า จวบจนกระทั่งจนถึงปี สองพันสี่ ตอนนั้นอาร์เซนอลนี่ไม่แพ้ใครมา สี่สิบเก้า เกมติดต่อกัน แต่พอนัดที่ ห้าสิบ คุณจำได้ไหม อาร์เซนอลแพ้กับทีมไหน ยุคที่ไร้พ่ายอะครับ คุณจำได้ไหมตอบให้ผมได้ยินดังๆหน่อยได้ไหม
บาร์เซโลนาเหรอพี่
ถุยแพ้แมนยูดิวะแพ้แมนยู
อ๋อแมนยู โอ้ยกูไปติดตลกซะแล้ว
เออ นั่นหมายความว่าทีมชุด
แพ้แมนยูครับพี่ใช่
นั่นหมายความว่าทีมชุดประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลแมนยูยังเคยปราบมาแล้ว แล้วนี่นับภาษาอะไรกับแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลา
แมนซิตี้มันก็ภาษาอะไรกับแมนซิตี้
ก็แค่แมนซิตี้ก็แค่แมนซิตี้
ก็แค่แมนซิตี้
เออ
โอ้
แชมป์เอฟเอคัพได้กี่สมัยผมถามแมนซิตี้แชมป์เอฟเอคัพกี่สมัยหกสมัย
แมนแมนยูเท่าไหร่
สิบสอง
สิบสองครึ่งต่อครึ่งมึงบ้างหรือเปล่าวะ
การเข้าชิงที่เวมบลีย์แมนยูนี่ประสบการณ์เยอะกว่าเพียบ
โอ้โห ไม่เอาอะไรมาสู้เราสิบสองเขาหกครึ่งแล้วอ่ะ
เก่งๆอย่างนี้คุณเคยดูเก่งๆอย่างนี้คุณเคยดูปีศาจแดงจะเป็นทีมที่ชอบดับฝันคู่ต่อสู้จำผมไหมนะ
ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ นี่ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
จากก้นบึ้งของหัวใจเว้ยมันต้องอย่างนี้ rock and roll ต้องอย่างนี้
เก่งได้สักครึ่งหนึ่งของพี่โฟนตุงละมึงเอ้ยกูดังแน่